สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่สุภาพหัวตะมาฮอดโดม ลูกๆกำลังซ้อมรำติวกันค่ะพี่น้องหน้าเวที ว่าคุณแม่สิมาพาเยี่ยมชม มาโดนเติบแล้วค่ะ แม่ครัวได้หยังกินน้อมื้อนี้
ครัวแกงเห็ดค่ะ
แกงเห็ดอะไร
แกงเห็ดขอนน้อย
เออ เป็นตาแซ่บอยู่เว้ย เดี๋ยวจักหน่อยจังสิกิน ตอนนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งช่าง เดี๋ยวคุณแม่สุภาพก็สิพาไปเยี่ยมชมเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดฮั้วค่ะพี่น้อง เฮ็ดฮั้วข้างสระ หลังจากที่พายุมาแรงเมื่อคืนนี้ สุดพอดี โอ้ แดด นี่ค่ะพี่น้อง น้ำกำลังสิท่วมสาแล้วเบิ่งดู คูสา คูสาสูงๆ แม่พี่น้อง ท่วมตะไคร้ข่อยแล้ว ยังแต่ผักขา ผักขาติดเบิดสู่ต้นค่ะ เบิ่งดู ว่าแม่สุภาพบ่ได้เอาฮ่มมานำ แล้วก็บ่ได้เอาอันแว่นมาค่ะ ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดรั้ว ทำรั้วพอดีค่ะ เมื่อไหร่จะเสร็จเนาะ เนาะ กี่วันล่ะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่าง เมียช่างพร้อม อ๋อ ทำไปสุดๆเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังผูกเหล็กผูกคาน หน้าข่อยสิบ่เข้าฝ้าติ โอ้ย ข่อยก็บ่ได้เอาฮ่มมาเนาะ หน้าข่อยก็เข้าฝ้าเท่านั้นละบาดนี้เนาะ โอ้ย สู้บ่ได้แล้วเนาะ พาพี่น้องมาเยี่ยมชมว่าอันเพิ่นเฮ็ดฮั้วมื้อใดสิแล้วพะนะ ค่ะ ค่ะ เบิ่งดูพี่น้อง น้ำมาเมื่อวานหลังจากเมื่อคืนนี่ พายุใหญ่มา บ่ธรรมดา น้ำก็ท่วมสาข่อยเบิดแล้ว เห็นบ่ตะไคร้ข่อย ท่วมตะไคร้ข่อยเบิดแล้ว ข่อยว่าสิหาอันเอาอันนั้นอันนี้มาปลูก เดี๋ยวให้อันน้ำยุบพุ้นละ มันจังสิเอามาปลูกได้ เดี๋ยวนี้มันน้ำมันหลายพี่น้อง แต่ว่าไคอยู่ผักขาติดเบิดเลย ติดเบิดสู่ต้น
ครับ ติดเบิด
ฝุ่นก็บ่ทันได้เอามาใส่ เพราะว่ามันคาน้ำเนาะพี่น้อง น้ำหลาย
ครับ
พุ้นค่ะพี่น้อง ยาวไปสุดสาเลยพุ้น จักหน่อยก็ประมาณจักมื้อนี่พอ ประมาณจักมื้อจังสิเสร็จ กำหนดรั้วนี่ ทำรั้วนี่
ก็อิฐแล้วก็ทำ
อันนี้คือเฮาเทคาน
เทคาน
เทคานแล้วก็สิก่ออิฐขั้นตอนค่ะ เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าคันมื้อใดฝนตกก็เฮ็ดบ่ได้อีกละ
บ่ครับ
แม่น มันก็คาจื้นเนาะพ่อเนาะ มื้อนี้สิบ่มีดอกติฝน มีจั่งใด
จั่งว่าเลย
ว่าสิตกแต่หมู่บ้านพายุใหญ่ฮอดบ่มี มันสลายไปทางอื่นแล้ว
ขึ้นนี่ล่ะเขาลิ่นอยู่
แต่ว่ามื้อคืนนี่ก็พายุใหญ่อยู่ แต่ว่าหั้งคราวเดียวติ
ครับ
บ่ได้ตกโดนแม่นบ่
ครับ ตกคราวเดียว
พายุใหญ่มาแรง แต่ว่าโนอื่นมันไปแล้ว โนอื่น โนอื่น โนเอ็นมันไปเบิดแล้ว ยังแต่โนบ่อื่น <laughs> โอ้ ซุมแม่บ้าน สอง สาม สี่ ห้า โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม <laughs> โอ้ย ฟังเสียงหมอลำอยากฟ้อนบ่เนาะ ฟังเสียงหมอลำดนตรีนี่ ลุกขึ้นฟ้อนก็ลุกขึ้นฟ้อนแล้วก็เฮ็ดงานไปนำก็ได้เด้ล่ะ <laughs> โอ้ เฮ็ดทางนี้ เฮ็ดมาฮอดนี่ซะก่อนเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ฟังทางนี้เพิ่นก็สิขายคือกัน แต่ว่าเฮาบ่ทันได้เว้ากันสัญญากัน ฟังทางขวามือไฮ่ต่อไปนี่เขาเจ้าก็สิขาย ก็สิซื้อเอาอยู่ดอก ถือลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ก่อน พะนะ <laughs> โอ้ย คันข่อยตากแดดจั่งซี้ข่อยก็สิหน้าเข้าฝ้าเท่านั้นแหล้ว <laughs> สู้แดดบ่คือหมู่เจ้าเด้เนาะ สู้แดดบ่ได้ บ่เคย ค่ะ แม่น แต่ว่าสมัยแต่กี้ก็ลำบากคักเด้แม่ นี่แล้วประมาณ 4 โมงแลงนี่ ลกกาทวนๆ พู้นเด้ สมัยแต่กี้เด้ เดี๋ยวนี้สู้บ่ได้ เพราะว่ามันสำบายหรอก มันออกแดดบ่ค่อยได้ปานใด เทิงมันเฒ่าไปนำ แต่กี้ก็เตะกาทวนๆ คือกันละวะ ดำนาทวนๆ คือกันล่ะ สู้งานมาคือกันล่ะแม่เอ้ย ลำบากลำบน เสื้อสิได้ส่ำนี้ เสื้อสิได้สำบาย ก็ไปตามมาสถานการณ์มันน่ะเนาะ ค่ะ แต่กี้ก็สู้แดดสู้ลมคือกัน ซุมื้อนี้ออกแดดบ่ได้ ออกแดดบ่ได้ มันฮ้อนแฮง อีหลี ฮ้อนแฮง สมัยนี้ มันเฮาได้สำบาย มันก็เลยเป็นจั่งใดบุญ บ่ค่อยได้ออกแดด คันสู้แล้วก็ธรรมดาปกติ คือหมู่เจ้าหั่นล่ะ ค่ะ ฮ้อนบ่ได้ ฮ้อนปานใดก็อดเอา ย้อนหยังวะติ เพราะตัวงออย่างเดียว ค่ะ สู้ไป สู้ไป สู้ชีวิต บ่ว่าแต่ไผดอก แต่ละคนคือกันหมด ค่ะ หัวหน้าก็ ค่ะ ชีวิตยังบ่สิ้นก็ดิ้นต่อไปล่ะแม่เอ้ย ผู้ใดก็คือกันหมดล่ะ เอา บ่ว่าแต่หัวหน้า บ่ว่าแต่ลูกน้องล่ะ <laughs> ค่ะ เอาอดเอาแม่อดเอาไป อดเอาไปอีกมื้อสองมื้อก็โชคหมานดอก จ้าเดี๋ยวฮอดมื้อก่อน <laughs> เอาสู้ไปสู้ไป พอได้กินได้ทานก็เอาล่ะเฮา จักหน่อยก็ว่าออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วเนาะ เออ โอเคโอเค เบิ่งพี่น้องน้ำเต็มสาเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อดเอาอดเอา <laughs> บ่ตายดอกสู้ไปสู้ไปสู้ชีวิตไป เพื่องานแล้วก็เพื่อเงิน อันนี้กำกาดำ กินข้าวกับหยังน้อเนาะ ได้หยังกินล่ะคุณลูก
ปลาแดดเดียวคือเขาแหละแม่
โอ้โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ เนาะอันมื้อนั้นก็แซ่บแซ่บปลาน่ะ อันเดียวกันบ่ เออ ปลาแห้ง ปลาแห้งมื้อนี้บ่แพ้มื้อนั้นแพ้บ่ มื้อนั้นแพ้มื้อนี้บ่แพ้บ่
ผสมไหมแม่อันนี้ไม่ขายแห้งนะ
โอ้ เอาจงไว้ให้จักตัวแน่เบิดไป
ยังสองตัว
เด้ โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้พี่น้อง จักหน่อย
พอดีพอดี
มื้อวานไปกินตำเมียงไม่กินตำเมียงแล้วเจ็บท้องมาสั่น กินตำเมียงเจ็บท้องไปฮอดเฮียนไปกินข้าวกับอีหยังเนาะเออ เจ็บ แสบท้องว่าสั่น พากันกินอีหยังมื้อวาน ซ่ามันได้อีน้อยกะลูกกะล่าเนาะก็ซ้ำมันนั่นล่ะ พี่บ้าพี่บอ นี่พี่น้อง เพราะว่าหมู่หมอลำก็มีหน้าที่ค่ะ หมู่หมอลำก็มีหน้าที่ซ้อมก็ซ้อมไป หมู่เฮ็ดงานก็เฮ็ดไป ต่างฝ่ายต่างเฮ็ดไปดิ้นไป อันนี้แม่นผักกาดโอ้ อันดวงดีดวงเด่นเอามาให้นั่นติ ผักกาดดวงเด่นเอามาให้แม่นบ่ โอ้ให้แม่ครัวคั่นส้มผักสู่ลูกน้องกิน คั่นส้มผักสู่ลูกน้องกิน
กาแดดเนี่ยมันมือเวลามือขั้นได้
เออ มื้อแลงก็คั่นได้เออนี่ล่ะคั่นนี่เอามาซอยๆๆๆแล้วก็คั่นไปเลย
เงี้ยกันเหรอครับ แค่น้ำไม่เหรอ
อันนี้ก็ฝ่ายทางครัว เฮ็ดหม่องนั่งหม่องเซาให้เขากินข้าว อันนี้เฮ็ดหม่องนั่ง หม่องนั่งหม่องเซาให้เด็กน้อย บัดนี้ก็เฮ็ดหม่องนั่งแล้วก็สิมาเฮ็ดโต๊ะ เฮ็ดโต๊ะยาวๆให้เขานั่งกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กินพอได้ อยู่ได้เซา สร้างเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ทางนี้ก็ว่าสิใส่กระจกแต่ว่าสร้างเพิ่นก็ว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ทันได้มีเวลาบ่ทันได้มาเฮ็ดให้ ใส่กระจก ฝ่ายทางนี้ล่ะเพิ่นว่าสิใส่กระจก สร้างเพิ่นค่าพายุอยู่บ่ ค่อยเฮ็ดไปล่ะพี่น้อง เทื่อละขั้นตอน เดี๋ยวก็แล้ว เทื่อละอย่างสองอย่างไป ฝ่ายทาง บ้านพัก บ้านพักก็กำลังสาบพี่น้องกำลังสาบ
เพราะว่า ผมสารคามไป บ่าย 3 ถึง 4 ทุ่มคนสิมา ไปจังได๋
อันฝนบ่ฝนบ่พายุบ่ พายุอีหยังล่ะ พายุอีหยังเข้ามาอีก
เจ้ายังมันเป็นที่ประลึกคือกักอยู่
พายุอันลูกอื่นลูกอานก็ออกไปแล้ว อันนี้ลูกอีหยัง <laughs> คุณแม่สุภาพเพิ่นได้ออกมาบางหันพี่น้อง โอ้ยคันมานี่ก็บ่ได้อยู่หูดีเนาะ
มาแล้วเนาะ
มันขึ้นเพ้อเผลอไปไหลเรา วันใดถ้าโอกาสมี ไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ใครว่าชั่วแย่งผัวชาวบ้าน ทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมาน ถูกประจานเมียน้อย แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเล่า นอนรอผัวเขา มันแสน กลุ้ม
แม่ตัดกัน
ตอนนี้หมอลำอ่ะ ได้ประมาณจักเปอร์เซ็นต์แล้วยงยุทธ
อะไรเนี่ย
นักแสดงหมอลำเราอ่ะ
ไอ้
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูก ประ
ขาได้เก็บขาได้เก็บ
มาณกี่เปอร์เซ็นต์
มันไงไปยุ่งเก็บผิดตัว
70แล้วบ่เหรอ นักแสดงหรือว่าเรื่อง
เรื่อง
รวมทั้งหมด
รถทั้งหมดเนี่ยให้60
โอ้โอ แต่นี่ไปนี่ฮอดมือออกกะสิ
ได้ยี่ดอก
ฮอดร้อยบ่
บ่ร้อยก็ยังหน่อยแล้วครับ
เหรอ เอาค่อยหัดค่อยติวไปมันก็มีเด็กใหม่เด็กเก่าเนาะ ค่อยหัดไปเฮ็ดไปพี่น้อง เทิงพายุเทิงพาย่อยโอ้ยน้ำท่วมสาข่อยเฮ็ดจังไดท่วมมันต้นผงชูรสท่วมพระอีตูข่อยหมดแล้ว
อยากจะปลาออก ปลาตัวใหญ่
ปลาสิเบิ่นออกว่าติ ปลาสิเต้นออกเบิดแล้วคันฝนมาว่าติพายุมาว่าติ แม่สุภาพบ่เห็นหุงปานใดลืมเอาแว่นมาพี่น้องย่างมาก็ได้ บ่กล้าไปย่างเบิ่งแดดหลาย เพราะว่าย้านหน้าเข้าฟ้า ค่อยเป็นค่อยไป
ไปยี่ยุบไปใจเยอะเรา
ไม่ใช่ยิงต่อกระเทยหรอกนะ ไม่เหมือนเดิม
รักมากกันแล้ว บอกว่าต้องบอกว่า นะบอกแล้ว บอกว่าเขาที่หลัง ได้ดอกมาไล่มาไล่ พอซื้อกันได้ดอกมาไล่มือไปได้เนี่ย
เรื่องผู้สาวสิเศร้าไว้
มาเดี๋ยวแม่จงใหม่แล้ว
ค่ะ อันแฟนคลับ FC ก็บอกตั้งแต่เลข จักว่าโตใดแน่แม่เอ้ยมุนอุ้ยปุ้ย แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด ปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด <laughs>
ไปนอกรสชาติเนาะ หวาน สงสัยมันน้องแม่มาเนาะ
เขาร้องคนละตอนบ่ เขาร้องคนละตอนบ่
ร้องมันหลาย
ไอ้น้องแม่มันก็สิได้ตั้งแต่แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด อ่ะ มันก็สิได้แต่หม่องแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด <laughs> ย่าว่าให้หัดร้องแหน่ ร้องจักกลอน เต้ยจักกลอนสองกลอนแหน่ ว่าซั่นดอก แต่ร้องเพลงก็ยังร้องเป็น เต้นก็ได้ ร้องก็ได้อยู่ แต่ว่าลำบ่ทันเป็นก็ยังว่า ค่อยหัดไป แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด บ่เห็นหุงคักพี่น้อง อ่านคอมเมนต์ก็บ่เห็นหุงคัก บ่ได้ใส่แว่น ไปออกไปแดดว่างหันก็เลยเข้ามาห่ม ย่านหน้าเข้าฝ้า
เขาแล้ว เขาแล้ว เริ่มแล้ว เพราะอะไรไม่ต้องเป็นอย่างนั้น แล้วเราวิธีว่า เพราะว่า ได้ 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 เพราะว่า
เอา คือว่าสิต้มปลายามใด ต้มส้มบ่
มากินปลานี่แม่ต้มมัน
อยากเว้าพื้นให้ ย้านเพิ่นอยากอายโต
ต้มปลาเหมือนกัน
ปลาค่อหนูเม็ดไปหามาสองตัวบักใหญ่เลย
ต้มส้ม
ต้มส้ม ข่อยออกแดดบ่ได้โดนดอก ข่อยย้านหน้าเข้าฝ้า เพราะว่ามันร้อน บ่เห็นหุงเด้ เหลียวไปจั่งซี้ พอไล่เล่นนี่แหม เพราะว่าบ่ได้ใส่แว่น
อายุเท่าไหร่แล้วแม่ ของ 16 สิ
อายุข่อยหัวจะได้ 10 โอ้ย 36
เขายังเขาฝากเท่าไหร่
36
ฝากไว้เท่าไหร่
บ่ได้สนใจ อายุเป็นเพียงตัวเลข บ่ได้สนใจหยัง อีหยังอะ สิโบยสิบายอยู่หั่น จักว่าแม่นหยัง
เป็นลุงก่อนลำ
ซ้อมไปซ้อมมาเท่าใดแฮ่งรวยติ
เฮ็ดเหรียญแม่ๆ ก็จะได้ฮ้องใส่เด้อ มันยังไปซ้อมยืนโซกันมาในหมู่บ้านเนี่ย ซ้อมมันยืนโซกัน มันบ่ออกฉากมื้อนี้ ฟ้อนก็บ่ได้บัดนี้ ตำกันอยู่บัดนี้
ขาก็บ่ถก ผู้ลางคนก็มีแต่มือไวๆ อยู่ บ่เหยียดบ่หยัง
เออ อยู่จังซี่แม่ โอ้
โตมาหาหลาย
กินข้าวเด้อค่ะพี่น้อง
หาล่าก็ยิ้ม
ตั้งจมให้ฟัง ตั้งจมให้พี่น้องฟัง
ตอนนี้ซ้อมติวไปซ้ำได้ออกงาน ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้น
บ่ซ้ำใดซ้ำนั้นล่ะแม่บ่ได้บ่ให้ออก ผู้ใดเล่นบ่ได้บ่ต้องขึ้น อยากอายพี่น้อง
คือโหดร้ายและทารุณ
เอาแรกก็บักกะแรงมันจะขึ้นทุกปีไหม
พ่อเปเป เพพ่อเป พ่อเปเป
บ่เป็นปีเลย บักกะแรงมันจะขึ้น ลุงก่อนฉากต่อไปเขาก่อน เมื่อมือเขาก็ได้สามฉาก
มันสิแจ้งอยู่หรอก
ฮะ
แจ้งอยู่หรอก
โอ้ย ลำกำกาดำมันจังค่อยเย็นย่านตะเวนเกี่ยง ย่านตะเลียงบ่จบ มาเพียงแม่ออกมาส่งจังหัน จนว่าเขาเจ้าส่งจังหันแล้วให้อันจังพักกันเท่านั้น
อีอันนั่นก็ให้มันลำนำหมู่นี่แหละ เมียบักอึ้งปอน่ะ มันเสียงดีอยู่เด้
ใส่เพลงออกมาอยู่เด้อ
มันลำ มันเสียงดีอยู่เด้ มันลำดีอยู่เด้ หน้าตาดี หุ่นดีพร้อม
แล้วขึ้นไปมีแต่ความไม่ลำเลย เกินเลยเนาะ
มันอยากลำอยู่ มันก็เคยลำอยู่ประถมอยู่แหม
หัดอยู่เด้อแม่ เขาเจ้าให้ก่อน
เออ มันร้องเพลงอันเถิดประเจียก็ไคอยู่เด้เนาะ เสียงดี ลำดีอยู่
เขาเจ้าก็เอาก่อนกลางให้แกอยู่ ลำท่านใด
หุ่นดีอยู่ ไอ้แก้ม
หุ่นดีหน้าตาดี มันแต่งตัวเขาเรียกเป็นนางเอกน้อยก็ได้อยู่เด้
ประสบการณ์ของพ่อมีเลย
คือเฮาก็ให้โอกาสเขานำ ให้เขาโอกาสเขาหัด เพราะว่าเขาบ่เคยมาหัดเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวนี้แม่สุภาพบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวย้อนหยัง เพราะว่าช่วงนี้ออกมาแล้วก็มาเบิ่งเด็กๆน้อยๆ บ่ค่อยได้มาเฮ็ด ให้แม่ครัวเฮ็ด มีหยังก็เอามากินนำกันไป คันเฮ็ดก็สิช่วงพุ้นล่ะ ช่วงออกงาน ออกงานช่วงเฮาไปลำนั่น ไปลำงานเจ้าภาพแถวบ้านเฮาพุ้นล่ะ ช่วงออกงานที่ว่าลำสอดแจ้ง มันจั่งค่อยสิได้ไปเฮ็ดหลังเวที แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ค่อยได้เฮ็ด เพราะว่าก็คือว่าล่ะเนาะ เวลา เราก็ไปลำมัน ไปลำมันกรุงเทพฯ มันก็บ่มีเวลาเฮ็ดดอกค่ะพี่น้อง เวลามันจ่อ เวลามันน้อย สถานที่บ่อำนวยให้
เขาตั้งนานกันเด้อ แต่ไม่ได้บอกว่าเขาตั้งนาน
ยกพอกันละมั้ง
ก็คันนั่นล่ะ
เอา เดี๋ยวคุณแม่สุภาพก็สิปิดคลิปแล้วเด้บัดนี้ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่ง ประมาณจักคน 600 600 กว่า ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องมาเยี่ยมมาชม เวลาคุณแม่ไลฟ์แป๊บหนึ่ง จักหน่อยกับคลิปหน้าจั่งว่ากันอีก ส่ำนี้ล่ะค่ะ
สบายดี
พะนะ
ไปก่อน สวัสดีค่ะ ไปก่อน พะนะ บ๊ายบาย